ดูต่อไปเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
นี่นี่คือตัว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 คู่แข่งคราวนี้เบอร์สามที่มาสมัครผู้ว่าอ้าวเบอร์สามใครเชียร์บ้าง ใครเชียร์บ้างนะฮะท่านใหม่ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล
ครับ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับแล้วใครอีกล่ะครับ
ทยา
พยาอดีตรองผู้ว่ากทม
ครับ ครับนายแพทย์นายแพทย์เหรียญทอง
นะครับ นายแพทย์เหรียญทอง
ครับ
นะฮะ แล้วก็คุณสินสินใจนะครับคุณอัญชลีไพรีรัตน์
สินใจ ครับ
แล้วก็ผู้ดำเนินรายการท็อปนิวนะคราวนี้คุณมาดูตรงนี้ บุคคลคนนี้ คุณต้องรู้ประวัติเขาด้วย ไม่ใช่รู้แค่นี้ว่า ม้า อิสระจริงนะฮะแต่มีคนเชียร์อยู่ นะครับ คนคนนี้นะครับให้ข้อมูลนิดหนึ่งเสนิทรู้จักดีนะเสนิทช่วยเล่าหน่อยครับเขาเป็นใครมาจากไหน
เอาประการแรกเลยนะครับ คุณสกลธีภัททิยกุลเนี่ยนะฮะผู้สมัครอิสระเนี่ยเมื่อกี้ผมใช้คำว่าแนวร่วมถูกไหม
ครับ
แนวร่วม
ผมก็เป็นแนวร่วม
ถูก
ครับ
เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยท่านเดิมเนี่ยท่านสสพรรคประชาธิปัตย์ถูกไหม
ครับ
อ่าท่านมีพื้นฐานฐานเสียง
อ่าฮะ
อยู่ในเขตที่สำคัญของกทมด้วย
ครับ
นะครับท่านยอมเสียสละสละออกไปสละสิทธิ์ออกไปนะครับสละตำแหน่งสสจากสภานิติบัญญัติ
ครับ
ออกไปต่อสู้กับความไม่ถูกต้องในแผ่นดินความไม่ถูกต้องในแผ่นดินนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็ โอเคจากกลุ่มหลายกลุ่มมารวมกันเป็นกปปส
ครับ
นะครับเราก็มา เป็นแนวร่วมผมถือว่าผมเป็นแนวร่วมแต่ที่ผมต้องพูดถึงตามที่เสวุฒิได้เกริ่นไว้เนี่ยเราต้องดูอย่างนี้ครับว่า หนึ่ง นะครับมีครอบครัวที่ดี
ครับ
การศึกษา นะครับในแต่ละระดับถือว่า excellent ยอดเยี่ยมนะครับ มีการศึกษาต่างประเทศ วิชาที่จบคือนิติศาสตร์ นะครับอันที่สองมีประสบการณ์ นะครับมีประสบการณ์หลายรูปแบบนะฮะหนึ่งจากชาติตระกูลคุณพ่อเป็นนายทหาร
อืม
นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาตัวเองเห็นตลอด
ครับ
ถูกไหมครับสิ่งไหนที่ไม่ดีของทหารคุณสกลธีก็รู้ถูกไหมครับเขาจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นเขาจะต้องไม่ทำอย่างนั้นเขาจะต้องไม่สนับสนุนอย่างนั้นอันนี้ชัดเจนเพราะว่าเขาอยู่กับคุณพ่อซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมาในกองทัพ
อืม ครับ ครับ ครับ
ผ่านทหารที่ดีทหารที่ไม่ดีทหารที่เป็นทหารเฉยๆนะครับเขารู้ในสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะฮะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นสสนะครับก็ต้องมีคนรักนะฮะทีนี้เมื่อ เป็นกปปสก็กลับเข้าไปในพรรคเดิมไม่ได้ นะครับถูกคดี ในฐานะเป็นกบฏกปปสนะครับศาลสองศาลคือศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ก็ให้ยกฟ้องไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่คุณสกลธีเนี่ยเข้าไปอยู่พรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยนะครับก็แน่นอนเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากพลเอกประยุทธ์เพื่อที่จะสยบสถานการณ์ความวุ่นวายในเมืองนะครับอันนี้ทุกคนก็รู้
ครับ
ชาวกปปสก็รู้นะครับ ดังนั้นคุณสกลคุณสกลธีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเด็กเก่าเซนต์คาเบรียล เตรียมอุดม นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ George Washington University ในระดับปริญญาโท law ซึ่ง law แบบอเมริกันเนี่ยมันเป็น common law นะฮะซึ่งยากเรียนยากนะฮะเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ทางเรื่องนิติศาสตร์แล้วเนี่ยเป็นหัวใจหรือเป็นกลไกเป็นอาวุธอันหนึ่งแหละ
ครับ
ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดคอร์รัปชันได้เพราะตัวเองรู้นี่นะครับว่ากฎหมายมันเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับกลไกทางกฎหมายที่จะป้องกันคอร์รัปชันมันเป็นอย่างไรการจะดำรงรักษาไว้ธรรมาภิบาลเป็นอย่างไรธรรมาภิบาลเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณสกลธีก็ไปอยู่กับพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับณเวลานั้น
ครับ
นะครับแต่ต่อมาเนี่ยนะฮะก็มีการพูดกันว่าเลือกให้ไปเป็นรองผู้ว่ากทม
อืม
อยู่สี่ปี
ครับ
นะครับในสี่ปีเนี่ยนะฮะ เขาต้องทำงานกับ พลตำรวจเอกอัศวินอยู่ไหม
ครับ
นะครับมันมีคำถามที่สำคัญ แต่ผมไม่ตอบให้ก็ได้ว่า
อืม
ผู้ว่ากับรองเนี่ยนะทำงานด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ารักกันเนี่ยนะ
อืม
คนหนึ่งอายุห่างกันเยอะนะ
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยอายุห่างกันเยอะนะมันมีช่องว่าง
อืม
นะครับ คุณสกลธีไม่ต้องแตะต้องเลยก็ในในสุดแล้วกลับมาเป็นรองผู้ว่าก็ได้
ครับ
รอจังหวะตัวเองอีกสี่ปีถูกไหม
ครับ
อ่าแต่ครั้นี้ไม่ใช่ มันต้องเป็นพลังในตัวคุณสกลธีเองว่ามันต้องฉันที่จะต้องออกไปบริหารจัดการให้ดีกว่าเพราะฉะนั้น คำวลีสำคัญของ คุณสกลธีคือทำกรุงเทพให้ดีกว่า
อืม
อ่ะคำตอบไหมอ่ะผมจะตอบให้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดว่าการทำกรุงเทพให้ดีกว่านั้นเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเมื่อผมเป็นรองเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมมองเห็นว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยผมจะทำให้มันดีกว่าอ่ะสรุปในนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหันไปดูนโยบายนโยบายของคุณสกลธีไม่มีการเมืองนะ แต่เป็น นโยบาย โดยรวมเนี่ย จะบำบัดทุกข์บำบัดทุกข์บำรุงสุขและผลงานที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือทางม้า ไอ้โทษทางเดินเท้า
ทาง อ่า
นะฮะทางเดินเท้าเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นนักกฎหมายก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ด้วยสองอย่างคือในเชิงนิตินัยและพฤตินัย
ครับ
ในระหว่างนี้มันทำอะไรไม่ได้มากนอกจากจะ ปูพื้นความรู้ให้กับ คนที่หาบเร่ สองในความคิดในอนาคตคงจะมีการบริหารจัดการอย่างที่เราบอกว่าให้เป็น Hawker Center ก็คือศูนย์รวมนะครับในแต่ละซอยแต่ละถนนเนี่ยให้มันเป็นศูนย์รวมซะ
อืม
คือแทนที่จะเป็น linear นะครับในซอยเนี่ยร้านตั้งวางแผงเลยก็ทำเป็น center ได้ไหมเป็นกลมๆอ่าคนจะได้เข้าไปก็เป็นหน้าที่กทมที่จะไปหาที่หาทางเช่าที่เช่าทางจัดการให้มันเป็น
อืม ครับ
Hawker Center
อืม
นะครับนั่นคือผมคิดว่าคุณสกลธีมีความคิดตรงนี้แน่นอน แล้วก็ที่เราคุยกันเนี่ยนะคือการเชื่อมการคมนาคมนะครับทางน้ำทางบกทาง
ครับ
รถไฟ
รถไฟไฟฟ้านะครับแล้วก็รวมถึงสถานีใหญ่บางซื่อนะครับนั่นก็เป็นความคิดของเขาการศึกษาก็อยู่ในแนวคิดหมดนะฮะ
ครับ อืม
แนวคิดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์เนี่ยนะฮะหนึ่งเราถามว่าเซนต์คาเบรียล connection นั่นใหญ่โตไหมเซนต์คาเบรียล
อืม
connection นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับ
นะครับบิ๊กป้อมก็เซนต์คาเบรียลนะครับ
ครับ
อดีตท่านสุริยุทธ์ก็เซนต์คาเบรียลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เเราถือว่าเป็นโรงเรียนฝรั่งก็จริงนะครับแต่รวบรวมคนที่อยู่ในพื้นฐานคนชั้นกลางนะครับที่ไปรวมกันอยู่เลยนะ
ครับ
โอเค
ครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับเซนต์คาเบรียลนะครับนี่เป็นโรงเรียนเก่าแก่นะครับเพราะผม
ครับอ๋อ
ครับ
จบโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
อ๋อ
อัศวินโทษ
ถึงถึงว่าอ๋อ
อำนวยศิลป์นะครับอำนวยศิลป์นี่ก็ไทยๆศูนย์
ครับ
ครับ
กุหลาบเทพศิรินทร์นี่แบบไทยๆ
อืม
ครับ
ซึ่งมี connection ศูนย์กุหลาบก็มีโอโอเคเนี่ยนะครับวชิราวุธเนี่ยเป็นโรงเรียนของชนชั้นกลางนะครับชนชั้นกลางอันนี้เราต้องพูดถึงมันเรื่องของสังคมนะมันเรื่องสังคมเพราะว่าในยุคหนึ่งเนี่ยนะครับมันปีต้องมีโรงเรียนเหล่านี้นะถึงได้พัฒนาขึ้นมาแต่แต่ตอนนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปนะครับกทมเองเนี่ยนะผมคิดว่าคุณสกลธีมีความคิดแน่นอนที่จะทำให้โรงเรียนในกทมเนี่ยมีศักยภาพเหมือนตัวเองเหมือนโรงเรียนอดีตโรงเรียนตัวเอง
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับให้มีคุณภาพลักษณะเช่นอันนี้มันเป็นพื้นฐานความคิดนะ
ครับ ครับ
มันเป็นพื้นฐานความคิดของคนที่ผ่านการศึกษามานะครับพอพอเตรียมอุดมเนี่ยเรียนเตรียมอุดมอ่ะเตรียมอุดมเราถามว่าเตรียมอุดมคืออะไร
อืม
เหมือนเตรียมทหารน่ะถูกไหม
ครับ
มีศักยภาพอ่ะเตรียมเตรียมทหารเนี่ยถือว่าเป็นครีมนะเตรียมอุดมก็ถือเป็นครีมไปถามดิหมอเนี่ยผ่านเตรียมอุดมมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ผ่านเตรียมอุดมมาแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ถ้าถามว่าคุณสกลธีเหมาะสมไหมนะครับโดยพื้นฐานอะไรต่างๆแล้วเนี่ยประสบการณ์ศักยภาพศักยภาพทางการเมืองศักยภาพทางพลังประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
ศักยภาพทางความคิดศักยภาพทางพื้นฐาน background การศึกษาของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวเป็น
เป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกที่
เป็น
ครับ
ดีตัวหนึ่งครับ
ตัวเลือก อ่าตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ
นะฮะ ครับอันเอาขอคนอื่นต่อมั่งครับ